สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้เรามาแถวพุทธมณฑลสายสามสายสี่ประมาณนี้นะพี่กำภูเนาะ
อือหือจะพามากินข้าวร้านเป็ดพะโล้ร้านหนึ่งคุณรัชนีระหว่างสายสามกับสายสี่ผมว่าเขาอร่อย
จะพามาทำอะไร เหรอ
ผมว่าไม่น่าจะผิดหวังนะ
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ป้ายป้ายโกอะไรนะ
ใช่ไหมใช่โกนี่ไหม เป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำจิ้มรสเด็ดโกหยวนเออใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะผมว่าร้านนี้แหละ
โกหยวนเป็ดพะโล้ อ๋อที่อยู่ริมถนนนะนะ
ไป
อ่า
อร่อย
ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ
นี่แหละตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละฮะ
ไม่ใช่ <laughs>
อ๋อเป็ด นึกว่าตัวนี้
โอ้ เป็ดเป็ดเป็ด
ดูนี่ เป็ดพะโล้เขา
เอาตัวหนึ่งเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ที่จะเลี้ยงคุณไม่ใช่เป็ดตัว จะเลี้ยงโครงเป็ดเนี่ย
<laughs> โครงเป็ดสิบบาท
เขาว่า <laughs> โครงโครงละสิบบาท
เอา กินเป็นตัวเนี่ยกินกินหมดไหมอ่ะเอาตัว
เอาเป็นตัวเลยเหรอ
อ่า
คุณจะกินเป็นตัวเลยเหรอมันจะหมดเหรอ
ตัวละเท่าไหร่ตัวละสี่สี่ร้อย
เอาจริงป่ะเนี่ย ตัวละสี่ร้อย
อ๋อนี่นี่มีไซส์นี้สามร้อยแปดสิบเอาไซส์เล็กก็ได้อ๋อนี่ไงถ้าเขาเลาะกระดูกเขาก็จะ
ฮะ
ก็จะเอากระดูกออกเนาะ กลัวไม่ได้กินนะรีบมานั่งเลยนะ
ฮะ เอามานั่งรอเดี๋ยวพี่เขาเสิร์ฟเอง
อ๋อมีมีโอเลี้ยงไหมคะ
เออ โอเลี้ยงอ่ะงั้นโอเลี้ยงสองแก้ว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะก็ค่อนข้างร่มรื่น มีต้นมะม่วงใหญ่ต้นเดียวเนี่ยนะคะ
วิ อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะ
เออ ค่ะ
ถ้าดูลูกเนี่ยถ้าน้ำดอกไม้อะตูดเขาจะแหลมๆน้ำดอกไม้ต้องกินสุกนะครับเพราะกินดิบเนี่ยจะเปรี้ยวมาก
เออนี่นี่นี่ แล้วให้ร่มเงานะดูสิแล้วเขาก็ตั้งร่มอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
บรรยากาศเย็นสบายเลยนะคะ อ้าวโอเลี้ยงมาแล้ว โอเลี้ยงนี่แก้วเท่าไหร่คะคุณพี่
แก้วละยี่สิบบาท
โอ้ย่อมเยามากแก้วละยี่สิบ
แก้วละยี่สิบ
นี่ค่ะโอเลี้ยงแก้วละยี่สิบเข้ม
อืม
<laughs>
หวานจับ
ให้มันละลายก่อนก็ได้ถ้ามันหวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานจับเดี๋ยวรอให้ละลายสักแป๊บหนึ่งเราอาจจะไม่กินเน้นหวานมากกันนะครับแต่ว่า
ไม่คุ้น ค่ะ
โอเลี้ยงก็คือโอเลี้ยงแหละฮะ
มันต้องหวานไม่งั้นมันขม
ใช่ครับ อืม
อ่า โอ้โห ได้สองจานเลยเหรอคะ
ค่ะ
ว่าแล้ว
เพราะว่ามันจะรวมกันนะคะทั้งกระดูกทั้งอะไร
อันนี้คือหนึ่งตัว
เออ
นี่คือหนึ่งตัวค่ะ
นะคะ ถ้ากรณีไม่เลาะกระดูกจะเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
ผมว่าแล
เออมันเยอะไป
้ว
เพราะว่าถ้าเลาะกระดูกมันก็
พี่
เออ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากินไม่หมดบริการห่อได้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะห่อกลับบ้านได้
โอ้โ
อ่
นะคะ
หเอาละสิ
า เดี๋ยวให้ดูน้ำจิ้มนะคะ
เอาละสิ ฮะ ไม่ดูดูเป็ดก่อน ผมว่าคนละจานไปเลยไหม
อันนี้จานที่หนึ่งอันนี้จานที่สอง
<laughs> มาสองคนซัด เป็ดหนึ่งตัว
ไม่งั้นเดี๋ยวเรากินเรากินทีละจานก่อนไหมคะ
เออ
กินทีละจานเผื่อว่าเราไม่ไหวเราก็เดี๋ยวเอาไป
คือมันจะเป็นไปได้ยังไงครับกินหมด
เอาหย่อนไปฝาก
สองคนเนี่ยกินหมดหนึ่งตัวเนี่ย
ไปไปฝากหลานก็ได้แหมหลานรออยู่เยอะแยะ
เออ อืม
ไปฝาก
โอ้โห แต่ไม่แน่นะอร่อยอาจจะหมดก็ได้นะ
<laughs>
สองตัวเนี่ย
อ้าว ขอขอถ้วยเปล่ามาทำไมอะคะ
คืออย่างนี้เวลาเรากินเป็ดเนี่ยเขาจะมีน้ำจิ้มของเขามาแต่บางทีผมก็จะชอบทำน้ำจิ้มเองคุณรัชนี
อืม
นะฮะ
ยังไง
น้ำจิ้มแบบฉบับของเรา
น้ำจิ้มแจ่วอะ
ใช่เราจะ ผมชอบกินน้ำจิ้มแจ่วมากกว่ามันอร่อย
เค็มเค็มเค็ม
อ่า เพื่อลดความเค็มก็ใส่น้ำส้มเข้าไปหน่อย
อืม
อย่าน้ำลายไหลเด้อ โอ้ย ดูฮะ ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะอยู่ตรงระหว่าง
ตูดปะ
อืมอะไรคุณว่าอยู่ตรงไหนไอของเขา
ดูออกไหมคะ
ส่วนไหนก็ช่างเถอะนะ
<laughs> เดี๋ยวมาอยู่ในปากก็จะรวมๆกัน
เดี๋ยวขอจิ้มน้ำจิ้มเขาก่อนนะ ดูรสชาติน้ำจิ้มเขาแต่ของผมเคยมาทานแล้วอร่อยใช้ได้แล้วนะเนี่ย
น้ำจิ้มเขาอร่อยใช่ไหม
อืม
กินคำใหญ่ๆได้ไหมอ่ะ
เอาเลย อร่อยไหม
อืม
อืม
เป็ดนุ่ม
อร่อยนะ
อืม
นุ่มนะ
อืม
คุณรัชนีลองน้ำจิ้มผมก็ดูกันนะ
เป็ดนุ่มมาก
คือเขา ทำเป็ดพะโล้แบบ เข้าน้ำเข้าเนื้อมากอ่ะ
อร่อยนัว
อืม คือไม่รู้สูตรการต้มพะโล้เขาทำไงนะ แต่มีความรู้สึกว่ามัน กลมกล่อม
อืม เมื่อกี้ยืนคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าวันหนึ่งขายได้ร้อย
อืม
วันธรรมดานะ
ฮะ
ร้อยสามสิบตัว
ร้อยสามสิบตัว จะเป็ดแพง ลองยังลองน้ำจิ้มผมยัง เราไปกินเป็ดพะโล้บางร้านเนี่ย มันจะมีกลิ่นสาบๆอ๋อแล้วชนีไปกินตูดอะเด็ก
เนี่ย
หน้าตูด
ว้าย
ตูดเป็ด
ว้าย ไม่เอาตูด
ถ้าคนไม่ชอบอย่า
แกะแกะให้หน่อยไอ้
ถ้าเราไม่ชอบอย่าไปกินตูดเป็ดพี่ยังไม่กล้ากินเลย
ไม่รู้ มันไม่รู้อันไหนตูดอันไหนปีกอันไหนขาไงสับมาแล้วอะ อ่ะนี่จิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขา อืม
หัวเป็ดซะหน่อย
ปากปาก
อยากอ่ะชอบใช่ไหม
เปล่าเปล่าไม่แทะปากเป็ดต้องทอดดิ
เอาป่ะ
แต่ถ้าเป็นพะโล้แล้วมันจะเป็นยังไงอะ
นี่ไงตรงนี้อร่อยมากเลยเอาป่ะ
ไม่เอา
อ้าว อืม ชอบแค่กระดูก
เดี๋ยวกินเนื้อเอง
กินอะไรก็
พี่กินกระดูกไปเลยเดี๋ยวเรากินเนื้อ
ปลาเหมือนกันนะส่วนไหนที่เป็นกระดูกก็ชอบ ผมชอบอะไรที่ลำบากลำบาก เหมือนแม่ เวลานอนเนี่ย ที่นอนสบายๆก็ไม่เอานะ นอนให้มันลำบากลำบาก มันรู้สึกหลับง่ายง่าย พอสบายมันหลับยากๆอ่ะสังเกตไหม คุณไปนอนบนที่นอนสบายๆหลับยากไหม อืม เวลานั่งรถอ่ะ นั่งรถลำบากลำบากอ่ะแป๊บเดียวหลับเลยสังเกตไหม
อืม
เอาอยู่ไหม
อืมเออ
เนี่ย ดู ที่เนี่ย จิ้มน้ำจิ้ม นี่
อือหือ นี่ถ้าล้างมือดีๆก็มือฉีกเลยนะ อยู่ริมถนนเสียงรถก็จะดังนิดนึงนะคะ มีรถไซเรนวิ่งเป็นระยะระยะ อร่อยไหม
อืมอร่อยจริง ถ้ากินเป็ดเยอะนี่ คอเลสเตอรอลมีไหม
เป็ดถ้าเป็นตัวไขไขมันไงคะปีกเขาอะจะเป็นไขมันฉีกให้หน่อย
อืม
จริงๆเมื่อกี้อะคุณควรจะห้ามว่าเอาครึ่งตัวก็พอ
ก็ถึงว่าสิ
เอ้าก็ทำไมไม่ห้ามล่ะ
ก็เห็นคุณ
ไม่ใช่ก็คุยกันมายังไงล่ะ
อยากกินฮะ
ก็คุยกันมายังไงล่ะ
คุยว่าเอาครึ่งตัวก็พอ
เออก็คุยว่าครึ่งตัวก็พอ
แต่เราสองคนก็เป็นคนกินอะไรไม่เยอะ
ครึ่งจานละ ครึ่งของครึ่งตัวนะ กินไม่ไหวอะตีนอะ ให้พี่กระบัว
ไหนบอกชอบตีน
อืม
ได้เลย
นิ่มไหม
อร่อยเหรอคุณรัชนีคุณไม่กินเนี่ยคุณ
แทะยาก
อืม
โอ้โห
อืม
ลื่นไหม
อืม คุณคิดผิดแล้วนะที่คุณไม่กินอ่ะ อืม
อร่อยอะตีนเป็ด
อร่อย มันคล้ายๆเป็นเอ็นน่ะ
อืม
มันจะนึกรึบ
กินไม่ได้ก็คายทิ้งอยู่ดี
กระดูกไงแต่มันจะปึ๊บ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 
อ้าวทำไมมีสีขาวๆอยู่บนจานนะคะ
อุ้ยตายละ
<chuckles>
จะเลิกแล้วแต่ว่ามันเหลืออยู่ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายนี่ของจานแรกนะ
อันนั้น อืม
เอ่อส่วนจานที่สองหมดปัญญาแล้วเดี๋ยวเอาไป ห่อดีกว่า
เอาไปฝากยายทองนาคแล้วกัน
ฝากยายนั่ง
อ่า
ไม่ได้เหลือนะแม่
<chuckles> แต่กินไม่หมด
แต่ว่ามันกินไม่หมด นี่ อย่าแม่อย่าอย่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
เหลือเต็มเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยค่ะจานนี้ยัง
ก็เป็ดตัวหนึ่งใครจะไปกินไหว
อ่ะ อยู่ช่วง อ่าพุทธมณฑลสายสามกับสายสี่นะคะริมถนนแบบนี้เลยนะคะ
นึกว่าคุณจะกินเยอะไงเพราะว่ามันเห็นว่าอร่อยก็พยายามนำเสนอ
โห ไม่ไหวหรอกพี่กำภู หนังเป็ดมันก็มันอ่ะเนาะเราก็รักษาหุ่นเนาะเออืเออเออ
อืม อ มกลัวไม่สวยว่างั้นเถอะ
กลัวไม่สวย
อืม
เอาเอาเอา
กลัวเดินเหมือนเป็ด
วันนี้ <laughs> วันนี้อร่อยผ่านค่ะผ่านผ่านผ่านค่ะอืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยนะ ใช้ได้นะ อ่ะฝากยังไงกดติดตามกดกระดิ่งนะครับที่ YouTube นะฮะกำภูรัชนี Official นะฮะสิ่งละอันพละน้อยไปเจออะไรที่น่าสนใจก็จะเอามาฝากนะครับ
อือฮึ อืม
ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย